ไปดูสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของเขตตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็เริ่มลดระดับลงแล้วแต่ว่าไปยังมีหลายพื้นที่นะครับที่อยู่รอบนอกเนี่ยยังคงถูกน้ำท่วมเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็เร่งสำรวจแล้วก็ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วครับ ฝนที่ตกหนักก็ส่งผลทำให้ตั้งแต่เช้าครับมีน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่บริเวณทางลอดแยกแม่เหียนะครับแยกศาลเด็กแล้วก็ใต้สะพานป่าแดดตำรวจภูธรภาค 5 เนื่องจากว่าระบายน้ำไม่ทันบางจุดเนี่ยนะครับท่วมสูงประมาณ 30-40 เซนติเมตรนายจรินทร์คงศรีเจริญผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ก็บอกว่าได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรนำเครื่องสูบน้ำเข้าไปสูบน้ำออกทำให้ขณะนี้หลายพื้นที่กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับหากไม่มีฝนตกลงมาสมทบก็น่าที่จะเข้าสู่ภาวะปกติได้ภายในวันนี้ครับ ส่วนพื้นที่อำเภอรอบนอกอย่างเช่นอำเภอหางดงและอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่ลุ่มต่ำยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับชาวบ้านก็ยังคงได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าบางส่วนนั้นขนย้ายทรัพย์สินไม่ทันขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งสำรวจและให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วนะครับพร้อมทั้งฝากเตือนอันตรายจากฝนที่ตกลงมาครับและก็ทำให้ระดับน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นได้อีกนะครับด้านกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์นะครับว่าวันที่ 27-29 กันยายนนี้ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยก็มีกำลังค่อนข้างแรงดังนั้นครับในช่วงดังกล่าวภาคเหนือเองก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งดังนั้นถ้าคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยก็ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากกันด้วยนะครับ